สวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ก็อย่างที่เรา ได้พูดคุยกันใน อี พี ที่ผ่านมาหลังจากที่เรายกยอด อัลโบ ฮอลแลนด์นะครับที่เป็น White Tiger ไปมีพี่ เอฟ ซี เราติดต่อถามมาขอซื้อนะครับ ก็ Mister M ก็บอกไปในราคาที่ก็แรงหน่อยก็ยอมรับนะครับในราคาสามใบที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ Mister M คิดอย่างนี้เนาะคิดใบละแปดร้อยบาท แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย แล้วค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ พี่เขาก็บอกว่าเออก็ราคาเกินงบที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ Mister M ก็บอกตรงๆก็ยังไม่อยากขายหรอกนะครับแล้วก็ยังมีพี่ตอนนี้มี เอฟ ซี ของเราอีกคนนึงทักมาถามในเพจ นะครับก็ยังไม่ได้ตอบไปแต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่ที่ทำคลิปนี้เสร็จแล้วเราก็จะตอบนะครับแล้วก็พี่ที่ติดต่อมาต้องขอบคุณมากๆนะที่ให้ความสนใจแล้วก็ บอกตรงๆว่าถ้าเราไม่เชื่อถือกันถ้าเราไม่ให้เกียรติกันถ้าเราไม่ยอมรับกันเนี่ยเราจะไม่ทักกันมาคุยกันแบบนี้นะแล้วก็คุยกันไปหลายเรื่องเหมือนกันก็เลยเออโอเคครับก็คือเราเป็นเป็น เอฟ ซี กันเป็นพี่น้องกันเป็นมิตรกันในในในช่องแล้วก็ในเรื่องของต้นไม้อ่าในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับราคาหรืออ่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะสูงขึ้นหรืออาจจะต่ำลงเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาละครับวันนี้ตามสัญญาข้อตกลงนะครับที่เราได้พูดคุยกันว่า Mister M จะมาแนะนำนะครับ หัวเชื้อดินนะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นวัสดุตั้งต้นนะครับวัสดุปลูกตั้งต้นที่เป็นหัวเชื้อดินสำหรับในการปลูกอะโลคาเซียนะครับโคโลคาเซียนะหรือไม้ว่านไม้เสน่ห์อะไรพวกนี้นะครับที่ใช้เป็นวัสดุ ปลูกเป็นดินเป็นหลักนะครับ ตัวนี้เลยนะครับพี่เพื่อนนี่นะครับนี่คือหัวเชื้อดินที่ Mister M ต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งนะครับที่บอกว่ารอบที่แล้วมีพี่เพื่อนถามมาเรื่องดินปลูก Mister M บอกว่าให้รอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้คือยังหมักไม่เสร็จนะครับ นี่นี่คือหัวเชื้อดินนะครับ ที่ Mister M ไปสั่งมาแล้วก็ต้องรอคอยมาตั้งสามเดือนนะครับกว่าจะได้ คือได้มาก็ไม่เยอะนะครับได้มาแค่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ากระสอบเองนะครับ อ่าซึ่งดินที่เราได้มาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหัวเชื้อที่เราจะมานำผสมวัสดุปลูกในส่วนของดินในอุดมคติของเรานี่นะครับนี่คือดินในอุดมคติของเราเห็นไหมที่ Mister M ขายให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้เราจะมาขายดินกันดีกว่าเนาะมาขายดินกันดีกว่าว่า ดินในอุดมคติของเรานะที่ขายกับกับพี่ๆเพื่อนไปเนี่ย มันแบบ คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็น่าสนใจและน่าทดลองอย่างยังไงบ้างนะครับอ่าอย่างแรกคือดิน ที่เป็นหัวเชื้อนะครับ หรือดินที่เป็นวัสดุหลักสำคัญนะครับ เป็นดินที่ต้องได้ผ่านการหมักนะครับ คุณลุงเนาะเขาบอกว่าต้องหมักอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเลยนะครับ ซึ่งหมักแล้วเนี่ย Mister M ไปเราไปกับแม่ค้าไปเอาดินเนี่ยเราไปช่วงเวลาที่ ที่เช้าแล้วเขาเขากำลังทำดินพอดีเนาะเรารอตั้งครึ่งวันนะครับ เขาเขาหมักดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเขาต้องเอาดินเนี่ยไปตากนะครับ เพื่อให้ได้ความความแห้งขึ้นมาในระดับหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเอาดินที่ ที่มาขายให้เราเนี่ยนะครับ เอาไปล่อนก่อนนะพี่เพื่อนเนี่ยเอาไปล่อนนะครับ ล่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วมันถึงจะได้ดินที่มีคุณภาพแบบนี้ กลายเป็นว่าอ๋อทำไมในระยะเวลาที่เราสั่งดินเนี่ยมันต้องค่อนข้างต้องรอเวลานะครับ ซึ่งเราขาดวัสดุในการปรุงดินของเราเนี่ยไปเป็นระยะเวลาเกือบสองเดือนเลยนะครับ Mister M ไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะเพราะว่าดินดินอ่าดิน ดินหลักของเราเนี่ยมันหมดนะครับก็เลยต้องรอรอเขาลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะถ้าได้เราจะเรียกอย่างเงี้ยครับ สรุปแล้วนี่คือดินที่เป็นหัวเชื้อของเรานะครับ ความร่วนซุยก็จะประมาณแบบนี้นะพี่เพื่อนๆเนี่ยความร่วนซุยมาแบบแบบนี้ แอบถามมาแล้วว่าสิ่งที่ใช้เป็นดิน ดินปลูกเนี่ยอ่าวัสดุหลักทำมาจากอะไรนะครับ คุณลุงที่เป็นเป็นคนทำดินเนี่ยหรือป่าชาวบ้านที่ Mister M เรียกเนี่ยครับ เขาบอกว่าวัสดุหลักก็คือ ไอไออะไรนะ เห็ดเนาะก้อนเห็ดนะครับก้อนเห็ดที่หมดอายุแล้วนะครับ Mister M ก็มาคิดว่าเอ๊ะก้อนเห็ดมันมีอะไรบ้างโอ้โห วัสดุที่เขาเขาไปทำก้อนเห็ดในการเพาะเห็ดแต่ละชนิดเนี่ย หลักๆเลยหนึ่งต้องขี้เลื่อยไม้ถูกต้องไหมแกลบนะมีทั้งแกลบหยาบแล้วก็แกลบละเอียดเนาะ มีอะไรอีกมี เอ่อ มีแป้งมีอะไรมีเยอะแยะมากมายอ่ะส่วนผสมของของเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็นดินหมักแบบนี้นะครับดินหมักซึ่งอย่างที่คุณลุงบอกแหละว่าหมักอย่างน้อยคือเอาลงไปในบ่ออย่างน้อยต้องเป็นปีนะแรกๆ Mister M เอามาทำเนี่ยนะครับ Mister M ก็ประกาศขายเนาะกับแม่ค้านะครับประกาศขาย กระสอบละสามสิบห้าบาท ค่าส่งกระสอบละ ห้าสิบบาท ไม่มีใครซื้อเลยเพราะว่าอะไรครับค่าส่งแพงกว่าค่าดิน อันนี้มันจริงเพราะว่ากระสอบหนึ่งน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณห้าโลถึงเจ็ดโลเนาะแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ก็เลยว่าโอเคเราก็เลยมาผสมดินขายแบบนี้นะครับมาผสมดินขายแบบนี้ ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะบอกพี่เพื่อนๆว่าดินของเราที่ Mister M ทำเนี่ยนะครับทำผสมขายเนี่ย ก็ขายได้ตลอดเวลานะครับก็จะมีพี่เพื่อนๆที่เป็นเป็นลูกลูกค้าดินเนี่ยนะครับ เขาก็สั่งซื้อของเราตลอดเวลาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้เราจะมาเปิดเผยราคาสำหรับพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี นะครับใครสนใจอยากทดลองในส่วนของดิน นะครับที่ผสมแล้วนะไม่ใช่ดินไม่ใช่ดินตัวนี้นะครับดินตัวนี้เนี่ย ราคามันอาจจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ดินที่เป็นดินในอุดมคติที่ Mister M ผสมแล้วเนี่ยนะครับ เราจะอยู่ที่กิโลละสามสิบห้าบาทนะครับสามกิโลร้อยค่าส่งนะหนึ่งกิโลค่าส่งสามสิบบาทนะครับ สามกิโลร้อยค่าส่งห้าสิบบาท แล้วใครที่อยากได้มากกว่านั้นนะครับเอาเป็นสักสิบโลนะสิบโลก็สามร้อยบาทค่าส่งหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ใครอยากได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับยี่สิบกิโลนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็เป็นหกร้อย เจ็ดร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับพี่เซมอยากให้พี่ได้ลองแล้ววันนี้นะครับในส่วนของดินในอุดมคติของเราเราจะมา test อะไรนะครับพี่เซมไปขุด หน่อกล้วยมานะครับซึ่งเป็นกล้วยแดงอินโดแบบนี้นะครับเป็นลายพายุฝนนะพายุเลยนะเป็นลายพายุเลยนะครับ ถ้าขายกันก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยแก่ๆถึงพันนะครับก็ใครสนใจก็สั่งมาได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณสามต้นนะครับใครจะเอาก็ทักมานะครับใครจะเอาทักมาแต่ต้นนี้ Mister M ใช้วิธีในการ challenge นะ challenge เหมือนกับอะไรนะโคโลคาเซียนะครับ Mister M ไล่ตัดรากออกหมดเลย นะครับไล่ตัดรากเสร็จแล้วก็เกลานะครับเกลาหัวเขานะครับ เพื่อจะทำอะไรครับเพื่อจะมาพิสูจน์ว่าดินในอุดมคติของเราเนี่ย ถ้าเราเอาดินของเราเนี่ยมาชำต้นกล้วยเนี่ย จะใช้ระยะเวลา กี่วันกี่สัปดาห์เขาถึงจะแตกรากแล้วก็เขาถึงจะให้หลอดใหม่นะครับอันนี้เป็น challenge วันนี้เราทำคลิป คลิปน่าจะออกวันที่ ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดกันยานะครับ Mister M ให้เวลาแค่ สองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ก็คือสิบสี่วัน ยี่สิบแปดบวกสิบสี่ นะครับเป็นสามสิบบวกอีกสิบ วันที่สิบเอ็ดตุลานะครับสิบเอ็ดตุลาเราจะมาดูกันว่ากล้วยแดงอินโดต้นนี้จะได้ยอดใหม่หรือไม่การเจริญเติบโตจะเป็นยังไงคอยติดตามรับชมนะครับ เราจะปลูกแบบนี้นะครับนี่พี่เซมใช้กระถาง สามนิ้วครึ่งนะครับ ใส่ดินลงไปเลยอันนี้นะครับใส่ดินในอุดมคติของเราลงไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแบบนี้นะครับ เราก็จะจิ้ม นะครับต้นกล้วยของเราลงไปนะ แบบนี้แล้วก็ใส่ดินของเรากบลงไป แล้วก็ กด ให้พอแน่นนะครับกดให้พอแน่น ไม่มีรากเลยนะพี่เมื่อกี้มิเซมให้ดูแล้วนะว่ากล้วยต้นนี้ไม่มีรากเลยนะครับไม่มีรากเลยนะครับกดให้พอแน่นประมาณแบบนี้อ่านะครับ แล้วทำยังไงนะครับ Mister M ก็จะรดน้ำให้ชุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปวางในที่ร่มรำไร แล้วเรามาพิสูจน์กันว่าในระยะเวลา สอง สัปดาห์ กับดินปลูกในอุดมคติของเราจะทำให้ต้นกล้วยต้นนี้ โตขึ้นหรือไม่ หรืออาการจะเปลี่ยนไปยังไง รับรองว่าคอนเทนต์นี้ต้องกลับมาแน่นอนนะครับ เอาละแต่ Mister M ก็มีความเชื่อมั่นว่า ดินปลูกในอุดมคติของเราวันนี้ น่าจะเป็นดินปลูกที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่สนใจอย่างที่บอกครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาได้เลยในราคาที่ Mister M แจ้งไปบอกกันอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งกิโลสามสิบห้าบาทค่าส่ง สามสิบ บาท สามกิโลหนึ่งร้อยบาทค่าส่ง ห้าสิบ บาท สิบกิโลสามร้อยบาทค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบกิโลห้าร้อยห้าสิบ บาทค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่า ความเจริญเติบโตของต้นไม้ในลักษณะของดินที่ดีจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ก็ฝากติดพาฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกดแอดนะครับ รับสมัครหรือ add friend add เพื่อนกันใน Facebook นะครับ ที่มีชื่อว่า บี เอ็ม Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับ อันนี้เป็น Facebook สำหรับสวนเราเลยนะครับ หรือใครไม่สะดวก add เพื่อนนะ อยากกดติดตามอยากรู้สถานการณ์ก็เข้าไปที่ บี เอ็ม Plant ไม้ด่างไม้มงคลเป็นเพจ Facebook นะครับ เราจะติดตามกันทางนั้น แต่ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ ก็ดูคลิปนี้ก็สามารถพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วย กับวันนี้พามารู้จักกับ วัสดุดินนะครับ ดินปลูกสารตั้งต้นที่เอามาทำดินในอุดมคติตัวนี้นะครับ ว่ากว่าจะได้ดินที่มีคุณภาพสมบูรณ์แบบนี้ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามใน อี พี ต่อไปว่าเราจะทำอะไรกันนะครับ ลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะครับ